หลังจากเลิกงานนะคะทุกคน มาออกกัน Vinger kaputt. <laughs> จะต้องนอกล้างนะ พากันหากินไอศครีมนะคะ ตอนนี้คือคนหลายหลายดอก ส่วนสิเบิร์ดเบิร์ดกรุ๊ปเนาะกรุ๊ปนี้ผ่านไปก็กรุ๊ปต่อไปอีกนะคะ ตอน บ่แน่ใจว่าช่วงสิบโมง สิมีบ่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มมี ความสุขแล้วนำการ enjoy นะคะ
Vertel, Kalaya.
Ik vertel dat hoe was vandaag met ijsje.
Ah, en dan heb je dat
Hm?
Naar wie stuurde dat?
Ja, YouTube.
YouTube voor Godverdomme, allee.
Moet kijken. Ah!
Nee, alsjeblieft. Tjoep tjoep, hè, Kalaya.
Ja, จุ๊บจุ๊บ เอาละเดี๋ยวเตรียมตัวทาแล้วนะคะ ทุกคนคะ นี่ก็มือนี่ก็คือมันมันอากาศพอดีเขาก็บ่ได้ให้เฮาทาจนร้อนนะคะ แต่ว่าเสียงมุยก็ยังแหบไปคือเก่าแต่ก็ต้องกิน เพราะว่ามีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพอกันค่ะ Is lekker? Ella <laughs> โอ้ มาแล้วทุกคนไอศครีม Yeah Is lekker? อืม Niet voor mij. Hoe komt het? Kijk ze. <laughs> Een film, hè? Een film. Eentje voor mij?
Nee, het is voor Caroline.
เอาไหม
We werden bij de banen weggehaald en we moesten per se mee een ijsje eten. Kijk, zo kan het ook.
มื้อนี้มีไอศครีมนะคะ ทุกคน มาให้ทุกคนเบิดเลย
Werken met je lui donder.
แป๊บหนึ่งนะ เอาไหม Is lekker? Heel lekker. <laughs> Eindelijk de keer, hè?
Eens even bellen. Hij werkt ze maar
อืม ถึงเวลานะคะทุกคน มีไอศครีมมาก มันฮ้อนทุกคนค่ะ อาเลยได้แล้วได้แล้วค่ะทุกคน อืมแซ่บ
มันเป็นแสบตรงไหนนี่
อือหือ
มันเย็น
ไม่มันชุ่มคอดี
แอนต้องกลับมาแล้วเพราะว่า พี่ไม่สามารถอยู่ซีหนึ่งได้
เบิ่ง ก้อนในก้อนน้อยทุกคนค่ะ สองก้อนเนี่ย
ปวดไหล่มัน
อืม
มันต้องอยู่
ฟิน
ให้อยู่ฟาสกับฟาสอยู่แบบ
เอาแล้วพึ่งพึ่งพึ่งมาทีเนี้ย เอาแล้ว
ไม่ไปหรอก ขนาดอย่าว่าแต่อย่าว่าเด็กนั้นเลย
มาทุกคนค่ะ
พี่ยังทำไม่เป็นเลยครูลงแบบไม่เอาเลยแบบ
อือหือ
โอ๊ยอยากจะโยนลูกเออขนมทิ้ง
ไม่ได้ดอลลาร์ยิ่งดอลลาร์หนูก็ทำไม่ได้หนู
แอนไม่อยู่
อืม
หายไปเลย ปวดแขน
แซ่บๆทุกคนค่ะ
โอ้ปวดแบบ
นี่คือ
มันแบบ เมื่อยกลับไปตอนแรกพี่คิดว่าเหมือนพี่ไม่เหนื่อยนะ
real ice cream นะคะ
ต้องหนูใช่ไหมต้องหนู พี่กลับไปบ้านเอง
คลิปนี้ขอตัวแล้วทุกคนค่ะ
พี่ว่าเหมือนพี่เหมือนสภาพแบบว่าเฮ้ยทำไมกูอาการแปลกๆแล้ว
ไว้พบกันคลิปหน้า